หนังสือเรื่อง กุญแจใจ ตอนที่ ยี่สิบห้า การสื่อสารเป็นเหตุ ในแต่ละวัน ฉันต้องพบปะผู้คนมากมาย หลายครั้งที่ฉันไม่พอใจใครบางคน เพียงเพราะคำพูดหรือการกระทำของเขา ฉันเองก็เป็นคนที่เคยเอาจริงเอาจังมากๆกับคำพูด ทำให้รู้สึกดีบ้าง แย่บ้าง แล้วแต่ว่าคำพูดจะมาในแบบไหน และพูดถึงอะไร เมื่อได้เห็นและยอมรับว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจฉัน ไม่มีใครยัดเยียดให้ฉันได้ นอกจากตัวฉันเอง ฉันเองนั่นแหละ ที่เป็นคนเก็บเอาเรื่องราวต่างๆที่อยู่ภายนอก เข้ามาทำร้ายจิตใจตัวเอง ทำให้ฉันเริ่มตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคำพูด ฉันสังเกตพฤติกรรมการฟังของฉัน และคนที่ฉันได้พูดคุยด้วย สังเกตว่าเวลาที่คนพูดกับฉัน ฉันตั้งใจฟัง ตีความหมาย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำพูดของเขา แล้วเอามาใส่ใจ ถ้าฉันชอบในคำพูดนั้น เช่น คำพูดที่ไพเราะ อ่อนหวาน คำพูดที่ไปทางเดียวกันกับแนวคิด หรือหลักเหตุผลของฉัน ฉันก็พอใจ ถ้าเป็นในทางตรงกันข้าม ก็จะหงุดหงิด ไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจ เช่น คำติ คำโต้แย้งที่ฉันไม่เห็นด้วย คำด่าว่า คำพูดห้วนๆ หรือเสียงตะคอก วันหนึ่ง ฉันนั่งเพลินๆอยู่ในสวน ได้ยินเสียงนกร้อง ฉันคิดในใจ เสียงนกร้องจิบจิบน่ารักจัง แล้วก็ฉุกคิดว่า ที่ว่าน่ารักอ่ะ เราคิดเองนี่นา เราไม่เข้าใจภาษานกซะหน่อย ทำให้ฉันได้คิดว่า ฉันมักปักหลักความคิดต่อเสียงที่ฉันได้ยิน ว่าเสียงนั้นน่ารักบ้าง น่าเกลียดบ้าง น่ารำคาญบ้าง และยังปักหลักความคิดต่อคำพูดอีกด้วย ว่าคำพูดแบบนี้ไพเราะบ้าง หยาบคายบ้าง ฉันกะเกณฑ์เอาเองทั้งนั้น ถ้าฉันปักหลักความคิดไว้อย่างไร เมื่อได้ยินเสียงหรือคำพูดแบบนั้น ก็เกิดความรู้สึกอย่างที่ปักหลักไว้ทันที การปักหลักความคิดว่าทุกคนต้องพูดอย่างที่ฉันชอบ เป็นสาเหตุให้ฉันทุกข์ใจอยู่บ่อยๆ เพราะเขาจะพูดอย่างไรก็ได้ อย่างที่ฉันชอบก็ได้ ไม่ชอบก็ได้ คิดถึงเวลาได้ยินคนทะเลาะกัน ทั้งที่ฉันเข้าใจทุกคำพูดที่เขาพูดกัน แต่ฉันกลับไม่มีความรู้สึกโกรธตามไปด้วย เพราะฉันไม่ได้เอาคำพูดเหล่านั้นมาใส่ใจนั่นเอง ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วฉันมีทางเลือกในการฟัง ไม่ว่าจะได้ยินอะไรก็ตาม คนพูดกับฉัน หรือเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบข้าง ฉันมีสิทธิ์เลือกเอามาใส่ใจ หรือไม่ใส่ใจก็ได้ ทุกคนชอบทางเลือก แต่ฉันกลับละเลยที่จะเลือกฟัง ลืมเลือกฟังแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ฉันเคยชินกับการเก็บทุกอย่างที่ได้ยินมาใส่ใจ ทั้งที่เป็นพิษ ทำให้ฉันเป็นทุกข์ก็ยังเก็บ ถ้าฉันรู้สึกเลือก แม้แต่คำตำหนิ คำต่อว่า ถ้าตั้งใจจับใจความดีๆ ก็สามารถนำสิ่งที่ได้ยินมาปรับปรุงตัวเองได้ และยังสามารถเก็บเอาภาพคนที่กำลังต่อว่าฉันอยู่นั้น มาเป็นกระจกส่องดูตัวเองว่า เวลาฉันตำหนิคนอื่น ฉันมีคำพูด น้ำเสียง หรือหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วคนที่ฟังฉันอยู่ เขาจะรู้สึกอย่างไรได้อีกด้วย เมื่อฉันได้ประโยชน์จากคนที่ตำหนิฉัน ฉันก็รู้สึกขอบคุณเขา แทนที่จะโกรธหรือว่าไม่พอใจ คิดต่อไป สมัยเด็กๆเวลาเปิดเทอม คุณครูมักให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความบรรยายประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอม บางคนบรรยายความได้ดีมากจนเห็นภาพ แต่ฉันมักมีปัญหาในการเขียนเรียงความ ทั้งๆที่เรื่องราวน่าสนใจในช่วงปิดเทอมมากมายที่อยากจะเล่า แต่กลับไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือได้ทั้งหมด คำพูดก็เหมือนกัน ฉันเคยเล่าเรื่องตลกที่ฟังมาให้เพื่อนฟัง ปรากฏว่าเล่าจบแล้วเพื่อนก็ยังไม่ขำ ทำให้ฉันเห็นว่าแต่ละคนมีความสามารถในการสื่อสารไม่เท่ากัน และคำพูดเป็นเพียงเครื่องมือสื่อสาร ใช้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของผู้พูดไปถึงผู้ฟัง คำพูดเป็นเพียงบางส่วนของความคิดที่ผู้พูดถ่ายออกมา เป็นเรื่องยากที่เราจะถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของเราออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ดังใจทุกครั้ง เพราะฉะนั้น เวลาฉันฟังใครพูด ก็ต้องตระหนักถึงความจริงข้อนี้เช่นกันว่า เขาก็มีขีดจำกัดในการใช้คำพูดสื่อสารกับฉัน ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่า เวลาฉันโมโห สิ่งที่ฉันพูดออกไปมักจะเกินความจริง เช่นเวลาฉันไม่พอใจ พูดต่อว่าใครคนหนึ่ง ฉันมักจะพูดถึงแต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบใจ หรือจุดอ่อนของเขา ราวกับว่าเขาไม่มีข้อดีเลยจริงๆ นี่เป็นธรรมชาติของคนโมโหที่ขาดเหตุผล ถ้าฉันโดนต่อว่าโดยคนที่มีอารมณ์เช่นนี้ ฉันก็จะเข้าใจเขาได้ เวลาที่ฉันพูดกับใคร ถ้าเขาไม่ได้ยิน คำพูดนั้นก็จะหายไป ไม่ทิ้งไว้แม้แต่ร่องรอย ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ว คำพูดไม่มีตัวตน เมื่อเข้าใจความจริงอย่างนี้แล้ว ใจก็ไม่อยากยึดเอาคำพูดของคนเป็นจริงเป็นจัง เพราะจะทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ หากจะรู้จักเลือกฟังแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวเอง ที่ไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไป